สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ช.วัชรพล อ้าว อยู่ต่อกันอีกคลิปครับคุณผู้ชมครับกับเจ้า XCMG XE สองหนึ่งห้า ซี ที นะ ก็เป็นรถเดอะฮักครับรถเดอะฮักยักษ์เขียว ของทีมงานบุรีรัมย์ธงชัยก่อสร้างนะครับหรือว่าอุ่นธงกี่จำกัด โอ้ เดี๋ยวเรามาดูว่า เสียแกจะเอา ลงไหมต้นไม้นี่ อ้าวเอาลงครับเอาลง อยู่ต่อกันเป็น เป็นคลิปที่สองครับคลิปที่สองงาน clearing นะคุณผู้ชม ช่วงนี้ก็อาจจะ <laughs> รับชมงานฉายเดี่ยวแมคโครไปยาวๆนะครับเพราะว่า เราเองก็ หาที่ถ่ายลำบากเหลือเกิน งานสิบล้องานหกล้อวิ่งไม่ไม่ไม่มีครับไม่มีงานวิ่งเท่าไหร่นะฝนมันตกทุกวันเลย เดือนนี้น่าจะทั้งเดือน โอ้ กลัวครับตัวนี้คือกลัวว่าอ่ากิ่งก้านเนี่ยมันจะมันจะไปทาง อะไรล่ะไปทางต้นไปทางถนน อ่า กำลังคิดวางแผน ว่าจะเอายังไงดีกับต้นไม้ต้นนี้เพราะว่ากิ่งมัน จริงๆกิ่งมันก็ล้ำไป ไปบนถนนนะคุณผู้ชม โอ้มันมีน้ำ เอ เอ้า ลุยกันต่อครับคุณผู้ชมครับเมื่อตะกี้นี่ ไอ้สลัก สลักหลุดครับ สลักบุ้งกีหลุดนะ เดี๋ยวเอาใหม่ครับเมื่อกี้นี่ใส่ใหม่แล้ว เอามือดัดเหล็กเอาเมื่อกี้นี่ <laughs> ใช้ชั่วคราวไปก่อน โอ้ ก็ ถามเสี่ยแกนะครับว่าคันนี้นี่ กี่ชั่วโมงแกบอกว่าชั่วโมงมันเพี้ยนแล้วนะ ชั่วโมงมันเพี้ยนครับมันเพี้ยน คือมันมันรีใหม่เอาเอง <laughs> ว่าอย่างนั้น <laughs> ระบบมันรวนครับระบบชั่วโมงมันรวน ฝนดีมากครับฝนนี่ตกไม่หยุดเลย เอาเอาเลยเสียหลังว่างแล้วหลังว่างแล้วเอาเลย โอ้ มันค่อนข้างเปราะครับต้นต้นมะม่วงนะ ค่อนข้างเปราะ พอแทบไม่ต้องใช้แรง โอ้ จะบอกว่าเขาเปราะ <laughs> อ้าว อ้าวโอเคครับกิ่ง กิ่งที่มันสูงใหญ่ๆมันหักไปแล้ว อาจจะปลอดภัยแล้วล่ะกิ่งนี้ก็น่าจะไปไม่ถึงถนน โอ้ โอ้ตัวเดินแรงด้วยนี่ โอ้โห <laughs> เราต้องเคลียร์ครับเคลียร์ลงมากลบ ให้ตัวเองเดินได้สะดวกก่อนนะ เเสี่ยแกบอกว่าวันก่อนนี่จมนะ วันก่อนนี่จมอยู่ข้างคะอยู่ข้างทางแบบนี้แหละครับจม ยังงงมากเลย จมได้ยังไงงานข้างทาง เอามาหนุนเลยครับเอามาหนุนเลย แถวนี้น้ำมันขังครับ โอเค อาจจะโอเคแล้วครับ ช่วงล่างเขาค่อนข้างใหญ่นะ ลอลเลอร์แปดแคเรียสอง เพิ่งเอ่อเพิ่งจะจมไปมันมาดครับก็เลยไม่อยาก ไม่อยากประมาทนะ ไว้ใจไม่ได้ <laughs> ดินแบบนี้ก็จมได้เหมือนกัน โอ้ สบายเลยทีนี้ นี่เอามาหนุนล้อตัวเองครับ ตรงนั้นมีสิทธิ์ที่จะจมอยู่เหมือนกันว่าค่อนข้างมีน้ำขัง โอ้ เอ้า <laughs> ตักออกไปเลย เอ๊น่าจะเอาไปจอดพักกินข้าวหรือว่ายังไงนะนี่ <laughs> สีเดียวกันเลยกับต้นไม้ ต้องใช้วิธีอ้อมไปเลยครับ อุ้ย เออ เอา ถ้าตรงนี้มันลมนะ มันลมครับลมลม เมื่อกี้นี้ก็เกือบจมเหมือนกัน พยายามจะหักครับแต่ไม่หักนะ โอ้เอา โอเค ไม่รู้ว่าใน คลิปมันจะเป็นมืดๆหรือว่ายังไงนะครับพอดีค่อนข้างอากาศค่อนข้างมืดครึ้มนะตอนนี้ แม่ เหนียว เอาครับผู้ชมครับเดี๋ยวเสี่ยแกจะพักกินข้าวนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู ที่เขา clearing ออกไปนะนี่นะครับ เส้นนี้คือเส้นไป พนมไพรนะครับหรือว่าสุวรรณภูมิ ส่วนฝั่งทางด้านนี้ก็จะเป็นเข้า เส้นเข้ายโสธรนะครับว่าอาจจะบางๆนิดนึง รับชมกันต่อคลิปหน้า อี พี หน้าแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด See First กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับอ่า YouTube ช่องชอวัชรพลด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆตอนนี้ช่องอัพคลิปแล้ว สำหรับวันนี้ผมแล้วก็เจ้า XCMG XE สองหนึ่งห้า ซี ที ครับ ทีมบุรีรัมย์ธงชัยก่อสร้างก็ต้องขอลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาละครับ